เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ AUDI นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของเราค่ะ คุณวัลลภนะคะ เดี๋ยวให้คุณวัลลภแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมวรลบเฉลิมวงศาเวชนะครับกรรมการผู้จัดการ AUDI ประเทศไทยครับ
ค่ะ คุณวัลลภขาเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดใครที่บอกว่ามาที่บูธเนี่ยแหมตัวแนะนำหรือว่าไฮไลท์ของเราที่บูธตัวไหนคะ
จริงๆเรานำมาโชว์ทั้งหมด สิบสี่ คันนะครับ
ค่ะ
แต่ไฮไลท์ที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม คันด้วยกันเริ่มจากคันแรกครับอยู่ด้านข้างของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ All New Audi เอ สาม
ค่ะ
จริงๆตั้งแต่ที่เราเปิดบริษัทมาเกือบๆห้าปีเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่เราอยากจะนำเข้ามานานละ
ค่ะ
แต่ตอนที่เราทำตลาดตอนนู้นเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า เอ สาม กำลังจะเปิดรุ่นใหม่
ค่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรก็ดีนะครับแล้วก็ supply shortage ของ semiconductor เนี่ยมันก็เลยทำให้การเปิดตัวมัน delay มาจนเราเพิ่งได้มาเปิดตัว
อืมค่ะ
เอ สาม คันนี้นะครับภายใต้ Audi Thailand ในยุคปัจจุบันเนี่ยเพิ่งคราวนี้นี่เอง
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเติมเต็ม line up ของ Audi ได้ครบทุกรุ่นเลยนะครับคราวนี้ เอ สาม คันนี้เนี่ยมาในรูปแบบของ All New เลยคือใหม่หมดทั้งคันไม่ใช่
ค่ะ อา
minor change ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาก็เป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับรุ่นนี้เราเรียกว่า
โฉมก็เปลี่ยนเลยค่ะ
เอ สาม Sportback สามสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S Line
ค่ะ
มีคำว่า S Line นั่นหมายถึงว่าภายนอกของเขาเนี่ยมันถูกตกแต่งในรูปแบบของสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับล้อมาเป็นแบบขอบ สิบแปด นะครับลาย
ค่ะ
ห้า ก้านคู่แบบสปอร์ตมาเลยนะครับแล้วก็ภายในเองเนี่ยนะครับมันก็ออกแบบมาเบาะเนี่ยเป็นทรงจะเกือบเป็น bucket seat อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ท้ายตัดด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภายในจะได้ feeling ของความเป็นสปอร์ต
อา อยู่ เวลาอยู่ในห้องผู้โดยสารใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะรู้สึกเหมือนแบบสปอร์ตทั้งคันเลย ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
ใช่ครับ ใช่ครับคราวนี้เอ่อบางคนบอกว่าเอ๊ะรถดูขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เข้าไปนั่งข้างในเนี่ยมันจะอึดอัดอึดอัดไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่ออย่างผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเข้าไปนั่งปรับตำแหน่งคนขับเรียบร้อยพอเข้าไปนั่งหลังเองเนี่ยผมก็ยังเหลือตรงเข่าเนี่ยประมาณสักหนึ่งฝ่ามือเลย
ค่ะ อืม ก็คือสูงร้อยเจ็ดสิบ
เพราะฉะนั้นมัน
กว่าสบายมาก
สบายสบายนะครับเรียกว่าเป็นเป็นรถแฮชแบ็กหรือ
ค่ะ
Audi เรียกว่า Sportback ที่นั่งแล้วก็ใช้งานได้จริงๆ
ค่ะ
นะครับสนนราคาของรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถแบบนำเข้าทั้งคันจากเยอรมนีนะครับราคา
ค่ะ
สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ก็ถือว่าไม่สูงนะคะ
ไม่สูงสำหรับรถนำเข้าทั้งคันเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่ารถนำเข้าแบบนี้ภาษีสูงมาก
ค่ะ
แต่เราทำราคาเข้ามาในราคาที่จับต้องได้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้หลายๆท่านนะครับแฟนๆ Audi หลายๆท่านบอกว่าเขาทราบมาว่าในเมืองนอกมันมีรถที่แรงกว่านี้นี่ของของ เอ สาม
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันในทีมผู้บริหารครับแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเปิดเปิดรับจองนะครับ Audi เอ ส สาม ในงานนี้ด้วย
เอส สาม
ใช่ครับรถตระกูล
ค่ะ
S เนี่ยที่มี S นำหน้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราเคยเปิดตัว ที ที เอส ไป
ค่ะ
เมื่อสักสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ที ที เอส ตอนนั้นเราเปิดในราคา สี่ล้านหก นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า เอส สาม นะครับที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยราคาแค่ สามล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องแพงกว่าคันนี้อีกล้านหนึ่งนะครับล้านนิดๆ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ของ เอส สาม เนี่ยคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า
ค่ะ
คัน เอส สาม สองร้อยเก้าสิบแรงม้า
อืมแรงม้า
เป็นเครื่องยนต์สองลิตรเทอร์โบ
ค่ะ
สองร้อย เอ่อ สองร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดสูงสุดถึงสี่ร้อยนิวตันเมตร
ก็คือแรงม้าก็เยอะขึ้น
เยอะเริ่มเยอะขึ้นเกือบเท่าตัวเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้น
ค่ะ
มันคือรถสปอร์ตดีๆนี่เอง
คือเร็วมากนะคะแค่แตะนิดเดียวก็พุ่งไปแล้วนะคะ
เร็วมากเร็วมาก ครับผมแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็น Quattro สี่ล้อด้วยเพราะฉะนั้นเรียกว่ามันก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่าจนผู้บริหารทุกท่านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไว้คันหนึ่งด้วยตัวเอง
ค่ะ ต้องจองนะคะ
นะครับ
ในงานนี้ก็คือ สามล้านเท่าไรนะคะ
สามห้าห้า
สามห้าห้า นะคะก็เป็นราคาที่ไม่แรงนะคะ
สามจุดห้าห้าล้าน ไม่แรงครับสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูงแบบนี้นะครับแล้วก็ประกอบนอกทั้งคันด้วยนะครับนอกจาก
ถ้าพูดถึง ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ
เอ สาม เอส สาม แล้วเนี่ยผมยังมีอีกสองคันที่อยากจะแนะนำนะครับคันหนึ่งก็คือ e-tron จี ที ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นรถที่อยู่ในหนัง Marvel อะครับที่ Iron Man เป็นคนขับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังนิดหนึ่งน้องเบน นะคะ
อ่าเดี๋ยวเห็นปุ๊บก็จะจำได้อ่ะคุ้นๆเอ่อเรานำรถพวงมาลัยขวาที่เป็นสเปคไทย
ค่ะ อืมค่ะ
มาเปิดตัวในงานนี้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นไปชมรถตัวจริงกันได้นะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็เอ่อภายในมันจะสวยแค่ไหนมันเป็นสปอร์ตสี่ประตูขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวรถเนี่ยยาวห้าเมตรเลย
อืมค่ะ
แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับแรงม้าถึงห้าร้อยสามสิบแรงม้า
ค่ะ แรงม้าเยอะทีเดียวค่ะ
นะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้น หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
นะครับเรียกว่าเอ่อจริงๆแล้วมันควรจะแพงกว่านี้แต่ด้วยความที่มันเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยได้ในแง่ของภาษีสรรพสามิตที่คิดในอัตราอัตราที่ต่ำลงนะครับก็เลยทำให้รถคันนี้ทำมีราคาที่น่าจับต้อง
ค่ะ อืม ภาษีก็เลยถูกด้วย
ถูกครับคันสุดท้ายที่ผมบอกอยากจะแนะนำก็คือว่าเรามี เอ เจ็ด สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ หลายๆท่านมาดูรถก็จะบอกว่าเอ๊ะคันนี้มันก็เหมือนรถที่วิ่งตามท้องถนนนี่
ค่ะ
แต่คันนี้พิเศษก็คือว่าเรามีแค่ห้าคันเท่านั้นนะครับรุ่นเดิมราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro แต่ตัวนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า
ค่ะ
นะครับราคาเราหั่นลงไปเลย สี่แสน บาทเหลือแค่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทแต่มีจำนวนจำกัดแค่ห้าคันเท่านั้นนะครับ
ห้า คันเท่านั้นนะคะ
ห้าคันเท่านั้นครับ
ฉะนั้นต้องรีบมาจอง ตอนนี้มีคนจองยังคะ?
ต้องรีบมาจองครับเราเพิ่งประกาศรับจองวันนี้ครับเพราะฉะนั้นยังทันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ห้า คันเท่านั้น
ห้าคันเท่านั้นครับเราอุบไว้เรามามาประกาศกันในงาน
นะคะ
Motor Expo วันนี้เลยครับ
ค่ะ ฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็มาได้เลยเนี่ยกับบูธ AUDI ของเรานะคะ ซึ่ง
ครับ
มีต้องบอกว่าแต่ละรุ่นนะคะที่ผู้บริหารของเราแนะนำเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็ราคาเหมือนที่บอกค่ะ
ครับ
ถูกจริงๆเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ดีเยี่ยมแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ